อยู่ที่นาแห้วครับก๋วยเตี๋ยวป้าจ้อมจ่อมจ้อมนาแห้ว Coffee ครับ also have coffee fresh coffee noodle restaurant ป้าอะไรนะพี่ออกเสียงจ้อมเหรอป้าจ้อมไหนคนไหนป้าจ้อมนี่ป้าจ้อมโอ้ยอันนี้ทอดใหม่ๆน่ากินนะ
ทุกวันค่ะ ก็นี่แหละก็ไป
เนาะ
ลองชิมไหม
เออชิม
นี่เลยค่ะเอาชิมได้ค่ะ
ผมเข้าไปข้างในนี่
ได้ค่ะ
โอ้ยน่ากินจังเลยเนี่ย
ได้ค่ะ
ทำใหม่ๆสดๆ
ทุกวันไม่เหลือ ร้อนๆอยู่ด้วย
อร่อยมาก
ค่ะ
แซ่บ
ฮะเดี๋ยวกระบวนแค่นี้เราหรือ
เอาเมนูหนึ่งก่อนพอดีคนนี้หิวมากเลยเล็กเนื้อพิเศษ
จ้ะ จ้ะหั่นผักผักนี่กินเป็นไหมคะ
ไหนครับไหนอุ้ยนี่ผักอะไรอ่ะ
ผักขึ้นบ้านเรา ผักกั้นจองเลยคะ
ผัดกันจ้อง
จ้า
นี่หน้าตาแบบนี้เอาอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ค่ะ ก็ถือว่า อันนี้ก็ผักบ้านเราทำไว้เพราะว่าไม่เอาผักบุ้งตลาดไทยมันไม่อร่อย
แม่จอมเปิดมากี่ปีแล้วนี่
30 กว่าปีแล้วค่ะ
30 ปี
ค่ะ ตั้งแต่ลูกตัวคนโตอยู่ป.2 ใจรัก
อืม
รักมาก
อืม
แล้วก็ครอบครัวก็กินก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ลูกละค่ะ
ชอบกินก๋วยเตี๋ยว ไม่ทำข้าวแล้ว
ทำไม่ไหวแก่แล้ว
มันยุ่งเนาะ
ค่ะ ก็ทำก๋วยเตี๋ยวทำกาแฟ
ดีดีดีอันนี้ล้างผัก
ค่ะ
วันหนึ่งตกประมาณวันละกี่ถ้วยครับ
ไม่เคยนับคือถ้วยหมดก็หมด คือไม่หมดก็คือ
อ๋อถ้วยหมดก็หมด
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะลองนับนะว่าถ้วยมีกี่ถ้วย
<laughs>
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
ลูกค้าแต่ละคน
15 3 4 15
แต่ละคนก็ใส่ถุงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ45ถ้วยต่อวัน
ใส่ถุงแล้วก็กินนี่ประมาณนี้ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่น่าอร่อยนะใส่ขลุกขลิกกับอันนี้นะ
ได้หมดค่ะแล้วแต่ตามใจผู้จะกินนะคะ ไปนวดมาเมื่อวานนะคะ เส้นมันตึง
อ๋อ
ก็เลย
ไปให้เขาจับเส้นให้เหรอ
ค่ะ ก็เลยตื่นสายหน่อย
ครับ
ก็แม่ที่ไหนทำคนเดียว เตรียมอะไรอย่างเนี้ย เพราะว่าลูกเขาไปไปมามาก็ไปอยู่กรุงเทพ
อ๋อไปอยู่กรุงเทพ
ค่ะ ลูกสาวคนโตมาอยู่บ้านแล้ว แต่คนเล็กก็ไปไปมามา
นี่เนี่ยเดี๋ยวเอามาให้ชิมป้าเอามาให้ชิมนี่ครับนี่เป็น หมู
เจียวกระเทียมค่ะ
เจียวกระเทียม crispy pork fry deep fry crispy pork with garlic ครับ คือมันสุดยอดมากอยากให้ลองนะลองให้หน่อยดิ
อื้อหือ
อร่อยอร่อย เฮ้ยอร่อยจริงๆ
จะมานอนหรือมากลับคะไปกลับ
กำลังจะกลับครับมานอนแล้วเมื่อวาน
นอนที่
หัวห้อม
อ๋อ เสือทีนไม่หนาวเนาะ
แต่ขนาดไม่หนาวก็ลมนะเย็นๆนะข้างบน
บ้านเขามีคนตาย
ใครไม่ใส่ถั่วงอกบ้าง
ใส่ไหมคะที่
อันนี้ใส่ครับอันนี้เส้นเล็ก
ถ้วยแรก เอาถ้วยแรกก่อน
ใส่ ถ้วยแรก เดี๋ยวผมบอกเอง
จ้ะ
ตัวแสบน้อยอย่างนะ
สุดยอดเลย ร้อนๆเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งนี่หน่อย ฉันใช้.net
อ๋อได้ นี่
ฉันใช้.net สายไฟสายแลนสายโทรศัพท์ครับผมติดต่อได้ครับผม
<laughs> โอเค มาดูอันนี้ต่อ อ๋อนี่เนื้อ
ที่เหลือแล้วเนี่ยถ้างั้นเรา เหลือเมื่อวานนี้เพราะว่าแม่ไม่อยู่ถ้าแม่อยู่จะหมด <laughs> ปิดร้านเร็ว
ครับ
ลูกสาวอยู่ก็ปิดร้านเร็ว
ครับ
เอาพริกนี่กินกับอยู่บ่
จิ้มกับกะปิ
อู้
กับลองไหมคะ
โอ้ยมากหลายว่ะ
กรุงเทพครับพี่
ดีนะปกติยังร้านไม่เสร็จนะประมาณเนี้ย
เดี๋ยว พอดีเลย
วันนี้ทำไมเสร็จเร็ว
<laughs> ชอบคุณแม่ทำมากเลยนะ ทำดูมีความสุขนะ
เองก็หมดแล้ว
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
จะจืดไปหน่อย มาแล้วกินก๋วยเตี๋ยวจนโต
โอ้สูตรนาแห้วนี่ใส่ซีอิ๊ว สุดยอดเลยอร่อยชัวร์ เร็วๆจาน ถ่ายจิ้มไหม เรียบร้อยครับขอบคุณนะครับ
อุ้ยไม่ตะเกียบจ้อนกินไม่ตะเกียบให้คน
200เจ้า200ค่ะ
ขอบใจ
200เลยเหรอเอาทีนี้อ่านเลย จะทำเมนูต่อไป
ต่อไปเป็นมาม่าหมู ไม่ใส่หอมกระเทียมครับ
โอ้โห
เป็นมาม่าหมูไม่ใส่หอมกระเทียมครับ อ๋อนี่เป็นหมูเหรอ
มาม่าสีอะไรเอ่ย
มาม่าเอาสีอะไร
ใส่เครื่องไหมคะ
ใส่เครื่องไหม เดี๋ยวผมดูรสให้
เอารสชาติของก๋วยเตี๋ยวเลย
ไม่ใส่ครับไม่ใส่เครื่อง
ค่ะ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 
อันไหนหมูอ๋อหมูอยู่นั่นโอ้ยหมูจะพอสองถ้วยไหมเนี่ย
มีค่ะมีอันนี้แค่มันเหลืออยู่ข้างในมีอันนี้ที่มันเหลือค่ะ
โอเค ให้หมดเลย
ไม่ได้หยิบ
เหรอ
ทำช่วยเดียวก่อน
วันไม่เคยมา
ไม่ใส่เจียวกระเทียมไม่ใส่หอม
ใช่ไม่ใส่ถั่วงอก
ผัก ใส่ไหม
ใส่แต่ผักครับ
อ๋อค่ะ กินเป็นไหมผักกระจองอะค่ะ
ผักกันจ้องนะเคยกินบ่
อืม
ลองดูเนาะถ้าไม่กินก็ไม่เป็นไร
ปลูกเองเลยใช่ไหมคะ
ญาติปลูกไว้ให้
อ๋อ
โอ้โห จับเลยค่ะ
อะไรครับ
จับตรงนี้จับซ้อนให้มันสุกค่ะเดี๋ยว
อ๋อโอเค
จ้ะ จะได้ทำเป็นไงคะมาโอ้ยเดี๋ยวแวะบ้านป้าจ้อมก่อน
อืม เออ มาประจ้อมเนี่ยนะ
จ้า
เอออ่ะ ต้องเขย่าเขย่าหน่อย
จ้า
น่าจะสุกได้แล้วนะป้าจ้อง
ก็ไม่อิ่มไม่ใช่ว่าจะทำให้กินแบบว่าถ้าเหลือก็จะเอาบุญไงคะ
อ๋อ
จ้าก็ไปทำบุญประจำ
ไม่ใส่กระเจียวนะไอ้ตัวนี้
จ้าไม่ใส่แค่นี้พอจบ
โอ้ได้แล้วอีกตัวหนึ่งเอาต่อไปเดี๋ยวผมอ่านให้นะ
จ้า
ต่อไปเป็นวุ้นเส้นไก่ไม่ใส่กระเทียมเจียว
วุ้นเส้นไก่
ของหนูไม่ใส่ผักอันนี้ใส่ถั่วงอกค่ะ
โอ้โหเห็นไหมล่ะถ้างั้นเราไม่ถ้าไม่ทำทีละถ้วยแล้วลืม
โอเค
ถ้าลูกค้าประจำก็จะจำได้หมดนั่งเลย
อ๋อคือมาไม่ต้องสั่ง
ค่ะ
ดูหน้าปุ๊บ
ค่ะ
ทำให้ได้เลย
ก็คนนี้กินอะไรอะไรจำได้ค่ะเพราะว่าขายมานาน
เอาไก่อยู่ไหนไก่อยู่ไหน ไก่อยู่ไหนฮะ
อ้าวไก่ยังไม่ได้ทำนี่นา
อันนี้อะไร อ๋อนี่คือตักนี่คือเนื้อเหรอฮะ
เนื้อต้ม
ยังไม่ได้ต้มเลยไก่อะค่ะเอาหมูแทนดีไหมคะ
ได้ค่ะเอาหมูบนเนื้อก็ได้ค่ะ
ที่ป้าตักนี่คือเป็นเนื้อเหรอฮะอันนี้ นี่เนื้อตุ๋นเหรอฮะ
ค่ะ
กินได้ไหมได้ยัง
ก็ยังไม่ได้จับดู
อ๋อยังไม่ได้เนาะ
ไม่ต้องจับดูก่อนว่ามันจะสุก
มันสุกถึงข้างในนะ
กลัวมันจะสุกอยู่แต่มันไม่เปื่อยอะค่ะ
อ๋อ
ต้องทำให้เปื่อย แต่ก่อนอยู่คนเดียว ขายตลอด อยู่คนเดียวแล้วก็ลูกค้ามาก็ช่วยทุกอย่างเสิร์ฟเก็บ ช่วย ทุกอย่าง อันนี้จะเอาผสมเนื้อเนาะ
ค่ะ
จับเลยค่ะขอโทษค่ะจะหั่นเนื้อค่ะ ชึบ อันนี้ไม่ใส่หอม
กระเทียมเจียวค่ะใส่หอมค่ะ
อยากไม่ใส่กระเทียมเจียวบอกป้า
สุกแล้วมั้งคะ
ถูกแล้ว ต่อไปของผมนะ
ค่ะ
ของผมเอามาม่าสีเหลือง
ใส่เครื่องไหมคะ
ไม่ใส่ครับ
แล้วเอาอะไรใส่
ก็เอาหมูกับเนื้อ แล้วก็ปกติเลย
ค่ะ ผักอะไรใส่หมด
ใส่หมดทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะถ้วยหลังจะใส่ใจให้ด้วย
โอ้ยถ้วยนี้นี่ แหม
นี่เป็นหมูค่ะ
ครับ
อ่ะจับเลยค่ะ
จ้ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นอะไรอ่ะที่อร่อยอร่อยอ่ะ ที่
เนื้อ
เขาเรียกว่าอะไรเสียร้องไห้อะไรอย่างเนี้ยค่ะจะเป็น
โอ้
อันนี้เป็นขาลาย ขาลายผสมไปหน่อย
มีขาลายขาอะไรด้วย มา
ชึบจุ่มลงไป
เออ
จับด้วยค่ะ
จ้ะจ้ะ
ทำให้ รู้ยังไงว่าจะแวะค่ะ
มัน เซนส์มันบอกว่าป้าจ้อมใจดีก็เลยต้องแวะ
ขอบคุณ
ไม่ใส่เครื่องครับ
เอาไม่ใส่เหรอคะ
ไม่ใส่ครับไม่ใส่ เอาแบบก๋วยเตี๋ยวธรรมดา นี่ครับเตาถ่านโอ้โหใช้เตาถ่าน30 ปีแล้ว นี่ครับ
ให้เยอะทุกถ้วย
ใช่
เยอะแบบนี้จริงๆ
อันนี้คือพริกย่างนี่เอาไว้ทำอะไรอะพี่
เอาไว้กินกับกะปิค่ะ
อ๋อ
กะปิแล้วก็กินกับก๋วยเตี๋ยว
ไหนพี่โชว์นิดนึง โชว์นิดนึงอ๋ออยู่ข้างใน
เอาน้ำเยอะไหมคะ
เยอะจ้ะ มาหยิบออกมาให้ดูหน่อยพี่
พริกจี
นี่โอเค
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ สาธิตวิธีกินนี่ สาธิตวิธีกิน That is grilled chili put into the shrimp. I think that it's like shrimp paste. กะปิเขาว่าไงวะ เหรอกะปิ It's like salty shrimp paste. จะกินแล้วนะอ๋อครับนี่คือลวกจิ้มครับ Or beef, boiled beef is like snack. เนี่ยพูดไหม
มันไม่เห็น เราเห็นแล้วแต่ไม่เห็นหัวพี่
เออเอาละ อร่อยไหมนะ มีผักครับผักกันจ้องครับแบบ โบราณแท้ อร่อยนะ หวานหวานดีเนาะ เบเซล ลูกค้านี่มากับปีป่ะพี่
เข้ม
อืม ไอ้ผักกันจ้องนี่อร่อยมากนะ มันจะนิ่มๆนะ
นึกว่าเป็นผักบุ้ง ใช่ไหม
ตอนแรกคิดว่าผักบุ้ง
มันไม่ใช่
แถวบ้านเฮาเขา ให้กับตำบักหุ่งเลย
นี่เหรอ
ผักกันจ่อมอหย่างนี้ไหมเคยเห็นอยู่ไหม
งั้น ปลาแซ่บแห้งเวลานี้วะ
ทั้งแซ่บทั้งหิว
นี่ครับผักกันจ้องมันหน้าตาอย่างเงี้ย
ก็นี่ครับพริกย่างเมื่อกี้นะครับ น้ำอะไรปะ โอ้น้ำอะไรปะ
อุ้ย น้ำแข็งไปไหน
กินอะไรดีวะ
ฮะ
กินอะไรวะล่ะ
คิดว่าจะมาเที่ยวอีกไหมคะ หน้าหนาวหน้าอะไร
ไม่แน่ อาจจะมาครับผม
ผมมาแน่นอน มาแล้วจะแวะร้านเนี้ย แล้วทุกคนที่เข้ามาดูผมก็ผมจะแนะนำให้มาร้านเนี้ย มาหาป้าจ้อมนะ
ค่ะ
เอาก๋วยเตี๋ยวอร่อยอยู่
กาแฟก็อร่อยขอลองชิมดูสิคะ
กาแฟก็อร่อยลูกสาวสวยครับผม
คนกินก็น่ารักคนขายก็น่ารัก
อืม
มีคนแนะนำมาเหรอคะหรือว่าตั้งสุ่มมา
ผมหิว เห็นขับรถผ่านไปพอดีเห็น
เพราะว่าจะเป็นร้านที่แนะนำต่อๆกันนะคะ
อ๋อ
ก็ลองมาทาน
กาแฟได้
อ่าเอาดิ
ไหม
เอาดิ
ลาเต้เย็นสักแก้ว
อืม
เอาลาเต้เย็นแก้วหนึ่งค่ะ ครึ่งช็อตอ่ะ เอาปกติไปยังปกติ
แล้ว
เนื้ออร่อยเนื้อไม่เหมือนเขา
ไปกินกาแฟกันต่อ มีนอกจากกาแฟไหมครับพี่
ชาเขียว
มีน้ำผลไม้
มีหลายอย่างอยู่แต่ยังไม่ได้เขียนเมนู ขาวเทา ชาไทย
โอเคเดี๋ยวไปกินกาแฟกัน ป้าจ้อมจากกาแฟบ้างไหมครับ
มีชาเขียวชาไทย
ชาเขียวนี่เอาชามันเป็นผงเหรอพี่
ทำเป็นที่ที่เหมือนกันค่ะ
ไหนพี่ ชาเขียวเออมีชาเขียวเป็นใบใช่ไหม ชาเขียวเอาชาเขียว นี่ไง นี่น้ำตาลแดง
น้องใส่กาแฟ
ที่บ้าน
เหรอ อร่อยเอ้ยหอม
นี้หมดอายุแล้วเอามาโชว์
ผมไม่รู้หรอกอยู่ในถุงอะไร
นี่ กลิ่นจะแบบ
อ๋ออันนี้จะหอมเลย เนื้อนี้หอมมากเลย
ค่ะอันนี้หมดอายุแล้วค่ะเอามาโชว์เฉย
เออ
เอาไปกินนอกบ้านเลย ครับผม เดี๋ยวช่วงนั้น หาบอก โอ้ฟังหา ไม่แต่ที่ผม เดี๋ยว
จะไทย
ครับ
อันนี้เป็นลาเต้เย็นใช่ไหมพี่
ใช่
ดาวไว้ก่อน ถามได้เลย ถ้าจ่ายพวกน้องๆเนี่ยอยากเป็นอย่าง
โอ้โหน่าอร่อยมากเลย ดูแค่สีก็รู้แล้ว
น้องแม่เลย เป็นผมไม่เหรอ อ๋อ อ๋อ เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
ชาเขียวนะคะ
ครับชาเขียว มีแบบเป็นปั่นไหมพี่ ไม่มี
ปั่นไหม
อ่ะปั่นปั่น ป้าจ้อมเส้นอะไรขายดีสุด หมดก่อนเพื่อน
เส้นเล็ก
ก็กินทุกเส้นเนาะ
เออ ใช่ แต่เส้นไหนคนสั่งเยอะสุด
เส้นเล็ก
เส้นเล็กเยอะสุดละ
เล็กแล้วก็ ถ้าพยาบาลนะจะกินบะหมี่
อืม
แล้วก็จะกินบะหมี่ แถวนี้จะเรียกเส้น วุ้นเส้นนี่วุ้นเส้นก็เส้นร้อน
อ๋อวุ้นเส้นเล็กเส้นร้อน เส้นเล็กเรียกเส้นเล็ก
เส้นเล็กเล่นเส้นก๋วยเตี๋ยว
อ๋อเรียกเส้นก๋วยเตี๋ยว
ใช่ถ้าสั่งเส้นเล็กนี่เอาเส้นก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
เส้นหมี่ก็เรียกเส้นเล็กแบบคนแบบว่าโบราณโบราณจริงๆเราก็งงเหมือนกัน เส้นก๋วยเตี๋ยวเราในเส้นเล็ก
เรื่องอะไรพูดถึงเรื่องอะไร สตรอเบอรี่30
อเมซอนจะมีกล่องใส่ไหม
ใช่
ที่แบบกันเสียงแต่แพงมากหลอดไฟ
ยังได้กินเสียงน้ำแข็งนะ
ใช่น้ำแข็งมันไม่ค่อยป่นแล้วมันก็จะไม่มีด้วยมีด่านซ้าย
เออ
ก็จะเอามาส่งเรา
ใส่ปั่นเยอะๆเอา
นาแห้วยังไม่มี ไปฝั่งเราวต่อไหมอีก10 กิโล
ไอ้ตรงที่อะไรนะเมืองแพร่ใช่ไหม พี่ใจเย็นมากเลยนะ
ไปถึงลาดกระบังใช่ไหม ที่ว่ามันเป็นทางที่ออกไปทางมอเตอร์เวย์เรามันมี มันไม่ทางหรือว่าเราลงมาจากมอเตอร์เวย์ลงมาปุ๊บที่เป็นหมู่บ้านเยอะๆว่ามันมีตลาด
ยังไม่ค่อยเนียนมาก
เออหมู่บ้านนั้นนะ วัดผ่า 33 3 4จำได้เลย ตำรวจแล้ว หมู่บ้านตรงลาดกระบัง 390 ว่าที่นั่นควรจะนั่งแท็กซี่เลย ถ้าปกติ5-6 โมงควรนั่งแท็กซี่เลย เพราะตรงนั้น ถ้ามองเราเพราะว่าตรงนั้นด่าน คือออกมาก็เลี้ยวซ้ายใช่เลยมันตั้งด่านตลอด
เดี๋ยวเก็บตังค์เลยนะครับ เก็บครบทั้งหมดเลย รวม
กรุงเทพด่านเยอะกว่านี้ ทุกคืนต้องนั่ง
พี่ตะฝนได้มาไหม
วันไหนครับพี่
ผ่านไปแล้ว
ไม่ได้มา
เมื่อไม่กี่วันเอง
แท็กซี่
ตะฝนด่านซ้าย
ไม่ต้องรอถึงเช้านอนในรถ แท็กซี่
โอ้ยสุดยอด ไม่คิดว่าจะเจอที่อร่อยอยู่ที่นาแห้ว นะครับ